สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
这艘汉代古船长9.71 米，
เรือโบราณยุคราชวงศ์ฮั่นของจีนและสิ่งของอื่นๆ
宽1.98 米，
ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ส่านซี
出土于西安市汉长安城北魏桥遗址。
เป็นหลักฐานสำคัญของการเดินทางและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมตามเส้นทางสายไหมโบราณ
其考古发掘获得2013 年全国十大考古新发现。经过文保人员多年来的修复，终于能够呈现在观众面前。
เรือลำนี้มีความยาว 9.71 เมตร และกว้าง 1.98 เมตร
考古出土汉代古船和世界逐渐展开的大规模的交流互动，
ถูกขุดค้นจากแหล่งโบราณคดีของฉางอาน เมืองหลวงโบราณในยุคราชวงศ์ฉินและราชวงศ์ฮั่น
因此被视为一件重要的
ตั้งอยู่ในเมืองซีอานมณฑลส่านซี ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนในปัจจุบัน เรือลำนี้ถูกจัดให้เป็น1ใน 10 ของการค้นพบทางโบราณคดียุคใหม่เมื่อปี 2013 มีเอกลักษณ์ที่ตัวเรือประกอบด้วยไม้ 16 แผ่น เชื่อมต่อกับร่องและข้อต่อจำนวนมาก
这种船的铸造方法呢，在地中海地区啊，
ผู้อำนวยการแผนกจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ส่านซีกล่าวว่า
却是非常流不完。
เทคนิคการผลิตเรือลำนี้เป็นที่นิยมมากในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน
所以我们就在想，长安和罗马之间啊，那么两地之间的文化交流呢，到底有一个怎样的联系？
ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ในยุคนั้นน่าจะมีการเดินทางระหว่างฉางอานและโรม
这条船呢，也提供了一个物质的一个。
เรือลำนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีการต่อเรือขั้นสูงที่จีนเชี่ยวชาญในสมัยฉินและฮั่น
中国的这扇窗
ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ส่านซีกล่าวว่า
去看世界，跟秦汉这样一个时代相关联的一个世界，
เรือและสิ่งของอื่นๆบ่งบอกว่า
它跟秦汉文明到底有什么
จีนมีการติดต่อกับประเทศต่างๆในสมัยราชวงศ์ฉินและฮั่น
知道秦汉文明又为这个世界文明的发展做出了什么样的贡献？
และมีส่วนร่วมพัฒนาอารยธรรมโลกในยุคนั้น นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังจัดแสดงหมู่ไม้เคลือบเงาจากยุคก่อนราชวงศ์ฉิน ผู้อำนวยการบอกด้วยว่า
是中国四大生漆产地之一的这种漆器啊，这种木质的东西呢，在陕西地区呢，其实是很难保存的。
สิ่งประดิษฐ์ที่ทำจากไม้เคลือบแลกเกอร์เช่นนี้หาได้ยากในมณฑลส่านซี แต่หมู่ไม้เคลือบตัวนี้ มีลักษณะเหมือนจริงและถูกเก็บรักษาอย่างดี
所以考古发掘的比较完整的漆器呢，是很少见的。
สะท้อนถึงทักษะที่ยอดเยี่ยมของช่างฝีมือสมัยราชวงศ์ฉิน
这个完整的这样的一个呢，也是惟妙惟肖，都能够体现出秦人漆器制作水平的高超工艺。